สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ แต่ว่าจะไม่ตั้งหัวข้อ เราจะเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมที่ถูกดึงเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะให้จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self เล่าผ่านพี่ไพ่เลย ว่าพลังงานที่ถูกดึงเข้ามาเนี่ย ท่านมีอะไรอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกนะคะ เริ่มต้นเลยดีกว่า ขออนุญาตเช็คตัวตนของเพื่อนๆผ่าน Animal Spirit นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ของเพื่อนๆทุกท่าน และครูครูของผู้อ่านเองที่เคารพนับถือทุกพระทุกองค์ทุกพระองค์ทุกท่านองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะเจ้าคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นไปตามความจริงตรงกับความจริงทุกประการ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาในฟังในแรนดอมนี้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ สิ่งที่จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ Higher Self ของเพื่อนๆ ต้องการจะสื่อสารผ่านพี่ไพ่นั้น ลองมาเริ่มดูตัวตนพลังตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ขอสักห้าพลังงานนะคะ ขอทีละหนึ่งนะคะ อ้าว ไม่ถ้าไม่เด้งออกอืม สงสัยจะได้ดึงแล้วค่ะ อ่า มาแล้ว Wolf Spirit นะคะ Turn knowledge into wisdom ให้นำความรู้มาเป็นภูมิปัญญาค่ะ ชอบมากเลยอะ ความหมายนี้ หนึ่งใบค่ะ Coyote Spirit นะคะ Trust in Divine Detour Detour น่าจะถูกต้อง ก็คือให้วางใจในเส้น ให้วางใจในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ เพื่อนๆหลายท่านในที่นี้น่าจะมีความรู้เดิมของตัวเองติดตัวมา แล้วก็ตื่นรู้แล้วเชื่อมต่อกับ Higher Self ของตัวเองได้แล้ว เพราะว่าพลังงาน ที่ถูกดึงดูดมา เราก็จะเป็นพลังงานเดียวกัน Buffalo Spirit นะคะ ก็คือ the abundance universe will provide จักรวาลอันสมบูรณ์จะจัดให้ค่ะ ความสมบูรณ์เนี้ยเดี๋ยวจักรวาลจะจัดให้ Abundance มาแล้วนะคะ เริ่มต้นก็สวยงาม ขอหนึ่งใบนะคะ My God ขอหนึ่งใบค่ะ ไม่เอาสามใบ เราจะอยากให้เขาให้เขาออกมาเองว่าจะเป็นพลังงานไหนอะค่ะ ฟีลความรู้สึกมันจะได้ เราจะรู้เลยว่า เอ้ย เขาพลังงานนี้ นั่น Brown Brown Bear Spirit นะคะ Take time out ใช้เวลาออกไป รู้จักใช้เวลา take time out ไม่ใช่เอามันออกไป <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ขอหนึ่งใบนะคะ นั่น ว้าว ชอบมาก Let it shine Peacock Spirit ค่ะ ให้มันเปล่งประกายอะค่ะ พลังหรือสิ่งที่เพื่อนๆมีอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะ ให้มันชายออกมาเลย ให้ เพราะว่าเราทุกคนนะคะ เราลงมาเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนต้อง let it shine ค่ะ เปล่ง เปล่งประกายของ wisdom ของตัวเอง ภูมิปัญญาความรู้ดั้งเดิมนะคะ มันจะนำมาซึ่งความ abundance เชื่อมั่นในจิตวิญญาณ พลังทั้งห้านี้คือสวยงามดีงามมาก ให้ ให้ใช้ความรู้ที่มีอ่ะ ให้เป็นภูมิปัญญา คือสิ่งที่รู้อะค่ะ ให้กลายเป็นภูมิปัญญา wisdom คือภูมิปัญญาอันแบบลึกซึ้งอะ มันมากกว่า knowledge และให้เชื่อมั่นใน divine เชื่อมั่นในตัวตน เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณของตัวเองอะค่ะ และเมื่อนั้นน่ะ จักรวาลน่ะ จะมอบความอุดมสมบูรณ์ ความ abundance ให้ ใช้เวลา ใช้สิ่งที่มีที่เรียนรู้ทั้งหมดอะ ให้เปล่งประกายออกมา เพื่อเป็นแสงนำทางคนอื่น ให้ไปในทางในเป็นแสงนำทางสว่าง ให้ผู้คนก้าวไปในทางที่ถูกที่ควรจะไปอะค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Oracle เออ ไม่ใช่สิค่ะ ไพ่ทาโร่เนาะ บอกเพิ่มเติมดีกว่า ว่าจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เพราะสิ่งหนึ่งที่เชื่อแน่ โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ ดังนั้นถ้าไม่บังเอิญก็คือ คนที่ถูกพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาเนี่ย จะเข้าใจในสิ่งที่ผู้อ่านสื่อสาร ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ลูกเคารพนับถือทุกท่านทุกพระองค์นะเจ้าคะ ได้โปรดเมตตาให้การอ่านไพ่นี้ครั้งนี้สื่อสารกับไพ่ได้ตรงตามความจริงทุกประการ ให้เพื่อนๆตั้งจิตให้เป็นตั้งจิตให้สงบนะคะ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอให้ไพ่นี้ สื่อสารออกมาได้อย่างเที่ยงตรง ว่าต้องการจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ขอทีละใบนะคะ ใบแรกนะคะ The Chariot ใบที่สอง โอ้ Ten of Pentacles ค่ะ มาค่ะ เป็นพลังงานที่ดี ใบที่สาม Four of Wands ค่ะ อุ๊ย <laughs> อ้าว ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทุกคนย่อมมีโมเมนต์นี้ ขอสักชุดหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเรามาเล่ากันทีเดียว Five of Cups ขอหนึ่งใบค่ะ Seven of Swords อ้าว The Sun มา The Sun ตรงกับ Four of Wands ด้วยค่ะ ยังไงกันเนี่ย เราเราจะจบไหม เพราะว่า The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับแล้วนะคะ ขอดูต่อนิดนึงให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปขยายกันนะคะ โอ้ หลายใบเกิน เราจะใบเดียวเท่านั้น ขอใบเดียวเจ้าค่ะ ขอใบเดียวนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกสื่อสารอะไรให้กับเพื่อนๆคะ Nine of Cups โอ้สองใบ จริง อืม Ace of Pentacles ค่ะ ใต้สำรับ ขอเลยละกัน นี่นะคะ ใต้สำรับเนาะ ตัวตนเพื่อนๆอ่ะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น สติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความสามารถในการควบคุม มีภาวะเป็นผู้นำ ไม่กลัวต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆ เห็นไหมคะ ว่าบางสามารถบังคับม้าสองตัวนี้ได้ โดยไม่ต้องใช้สายเลย ไม่ต้องใช้บางเหียนเลยอะต้องมีพละกำลัง หรือจิตวิญญาณภายในที่เข้มแข็งขนาดไหนอะหรือความสามารถขนาดไหนถึงสามารถที่จะ control ได้ และด้วยความสิบเหรียญมา ความมั่นคงมา เดิม เพื่อนๆน่าจะเจอปัญหา สามดาบเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความรักอย่างเดียวก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องปัญหาในหลายๆด้านที่รุมเร้าจนมีความรู้สึกว่า ฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันอยากจะกรีดร้องมันออกมา เกินกว่าที่ฉันจะรับได้อ่ะ อาจจะเป็นทั้งการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ เห็นไหมคะ Four of Cups น่ะ คนยื่นสามถ้วยนี้ก็ไม่มอง คนยื่นถ้วยหนึ่ง ยื่นโอกาสให้ถ้วยหนึ่ง ฉันก็ไม่มอง คือแบบฉันเซ็งชีวิตที่สุดแล้วอ่ะ พอมา Five of Cups ถ้วยที่ยังอยู่ไม่มองนะคะ หมดอาลัยตายอยาก จมอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้น Seven of Swords อีก อาจแต่ในในในทุกปัญหาที่เจออะก็ยังมีแสงสว่างอยู่ เห็นไหมคะ จะมีจะมีแสงสว่างอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรปัญหาอะไรแค่ไหนอะในทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอให้ใช้สติปัญญา เพื่อแก้ปัญหาและมองทางออกนั้นให้เจอ เหมือน Seven of Swords อะค่ะ อาจจะถูกใครลักลอบทำลายหักหลัง หรือว่า มีใครแอบทำอะไร แอบซ่อนทำอะไรลับหลังเพื่อนๆอะรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาซะทีเดียว เพราะว่าเรายังเห็นแสงสว่างอยู่อะ แต่ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนจนใจเจ็บ จนใจฉันจะกรีดร้องจนฉันเบื่อ จนฉันรับไม่ไหวแล้วอะแต่ด้วยความที่เป็นคนที่เข้มแข็งสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความสามารถ มีความมุ่งมั่น จนทำให้กลับมาเป็น Ace of Pentacles กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เลือกได้เลย ว่าอยากจะได้ความสุขแบบไหน กลับมาเป็น Nine of Cups คือเป็นคนที่มีความสุขและอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ถ้าโสดก็เรียกว่าโสดสวยและรวยมากอะพร้อมอยู่คนเดียวได้สบายๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือความรักใต้สำรับคือ Nine of Cups แต่ The Sun ตรงกับ Four of Wands มองว่าความรักที่ดีๆ มันกำลังจะเข้ามา เพราะว่า Ten of Pentacles เนี่ย คือเพื่อนๆ มีครอบครัวที่สมบูรณ์และ Ten of Pentacles Four of Wands มา The Sun มา มองว่าเป็นคู่ Twin Flame แล้ว Nine of Cups มา เขาคนคนนี้น่าจะอายุน้อยกว่าเพื่อนๆ ขอขยาย Nine of Swords นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ขยาย เอ้ย Three of Swords ค่ะ ขอหนึ่งใบขยาย Three of Swords The Strength นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามีความเข้มแข็ง มีจิตวิทยาที่ดี มีอ่อนนอกแข็งใน เป็นส่วนผสม เป็นความผสมกันที่ลงตัว คือมีทั้งความอ่อนโยน ความนุ่มนวล แล้วก็ความเข้มแข็งอยู่ใน อยู่ในคนคนเดียวกันน่ะ และและมีสติปัญญา มีความสามารถที่เป็น infinity มาก ไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะค่ะ จากสิงโตอะ ถ้าเพื่อนๆ หลายคนในที่นี้จำไพ่ตัวชุดดั้งเดิมได้ ก็จะเป็นผู้หญิงกับสิงโตใช่ไหมคะ แต่อันนี้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆ น่ารัก เชื่องๆ น่ารักน่ารัก ไม่มีความเป็นสิงโตแล้ว ขอขยาย Four of Cups นะคะ อยากรู้ว่าเบื่ออะไร ขอหนึ่งใบค่ะ ขยาย Four of Cups ค่ะ อืม Seven of Pentacles ค่ะ กำลังรอ รอสิ่งที่ได้ทำไว้สร้างไว้ เห็นไหมคะ เจ็ดเหรียญที่อยู่ในเนี้ย กำลังงอกงามออกมาแล้วอะ เฝ้ารอเติบโตออกมาแล้ว มาเป็นแปดเหรียญแล้วอะค่ะ เจ็ดน่ะ พัฒนาเป็นแปด แล้วก็มาเป็นสิบ ขอขยาย Five of Cups นะคะ ขยาย Five of Cups หนึ่งใบค่ะ ขอขยาย Five of Cups หนึ่งใบค่ะ ออกมาสอง ขอหนึ่งใบค่ะ ต้องมีความขัดแย้งอยู่ในตัวตนภายใน อืม The Wheel of Fortune ค่ะ มันถึงวัน ขยาย Seven of Swords ทีเดียวเลยนะคะ ขอ ขอหนึ่งใบค่ะ ขยาย Seven of Swords ค่ะ หนึ่งใบค่ะ ขยาย Seven of Swords หนึ่งใบค่ะ ขยาย Seven of Swords Two of Cups โอ้ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ มองว่าความรักในครั้งนี้เป็นคู่รัก Twin Flame Four of Wands Two of Cups Ten of Pentacles สามใบนี้ก็น่าจะเพียงพอ แต่ที่สำคัญ เพราะว่าเราซ้ำอีกครั้งก็ยังก็ได้ <laughs> อันนี้คือได้ยินมาว่าสมัยที่ยังไม่ได้มีเรื่องของเอกสารการจดทะเบียนการทำ เขาก็จะทำการกรีดให้นะคะ แล้วสองมือก็ประกบกัน เลือดก็จะไหลลงมา เป็นการเชื่อมคนสองคนไว้ด้วยกัน ว่าเราจะผูกพันกัน แล้วอันนี้ก็เหมือนเป็นความรักที่เป็นคู่ Twin Flame อันนี้ก็คือ หนึ่ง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  มาตรงกับ Two of Cups เลย อ๋อ อันนี้ค่ะ สิบเหรียญ สามอันนี้ แล้วท้ายใต้สำรับก็คือ Nine of Cups เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ คู่ Twin Flame อะคู่รักทางจิตวิญญาณอะ มักจะมีความต่างกัน โดยส่วนใหญ่อะฝ่ายหญิง Feminine ว่า ตามพันธสัญญาที่มีต่อกัน Feminine จะลงมาเกิดก่อน มาตื่นรู้ก่อน มาทำสิ่งต่างๆ ก่อน แล้ว Masculine ก็จะตามลงมา เพราะด้วยความที่เขารักของเขามากอะ เขามีพันธสัญญากันไว้ว่ายังไงก็จะรักกันไม่พรากจากกันอะ มันเป็นรักที่มั่นคง เป็นครอบครัวที่เหนียวแน่นมาก ถึงวันที่เวลากงล้อของโชคชะตามันเปลี่ยน เหมือนคลิปนี้จะเป็นคลิปของคู่รัก Twin Flame นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วอะ The Sun ออกมายืนยันอีก มีการแต่งงานแน่นอน The Sun คือคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่ Twin Flame กัน ทำพันธสัญญากันมาตั้งแต่ Over Over Source ตั้งแต่เบื้องบนเลย ว่าจะลงมาเรียนรู้ ที่โลก มนุษย์ มาเป็นแสงสว่าง และมาทำภารกิจเลือกเองที่จะลงมา แต่ด้วยความที่เป็นคู่รักที่รักกันมาก ด้วยพันธสัญญาที่มีต่อกันน่ะ เขาไม่ยอมให้คุณลงมาเกิดคนเดียวหรอก ขอแทนว่าคุณในที่นี้เป็น มัส เอ่อ เป็นเฟมินีนนะคะ เหมือนผู้อ่าน เขาก็จะตามลงมา แต่เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณอะ ในมุมของ Twin Flame อะ ก็จะมีช่วงแก็ปของเวลา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะห่างกับอีกฝ่ายหนึ่ง โดย โดยส่วนใหญ่ที่เห็นมา ก็จะเป็นฝ่ายชายที่อายุน้อยกว่าฝ่ายหญิง และใน ในครั้งนี้ก็เช่นกัน เป็นความรักที่ลงตัวและสมบูรณ์มากๆอ่ะ เนี่ย ใต้สำรับใบต่อไป Queen of Cups ตื่นรู้แล้วค่ะ Two of Cups Ace of Wands เชื่อมโยงกับจากเนี่ยค่ะ นี่คือใต้สำรับ ก็คือคุณ ทั้งคู่ได้ตื่นรู้แล้วอะ แล้วรอวันที่จะมาเจอกันเพื่อเป็นครอบครัว ที่มั่นคงตามพันธสัญญาที่มีให้ต่อกัน คุณทั้งคู่เป็นส่วนผสมที่ลงตัว เมื่อมาคู่กันแล้วอะ เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บารบุญ คู่บารมี เห็นไหมคะ เต็มไปด้วยความรัก เงินทองก็มา เหรียญก็มา สิบเหรียญ Nine of Cups เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา เดี๋ยวให้ Angel Answer ช่วยขยาย ช่วยขอคำแนะนำจาก Angel Answer ดีกว่าค่ะ ขอให้ Angel Answer นะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel Answer นิดนึง เมื่อกี้ผู้อ่านทำไพ่ กระเจิดกระเจิงกลับหัวไปหมดเลย อืม เอาเป็นว่า ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่าน ขอคำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ Wait รอ ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้คุณยังไม่เจอกัน จะเจอกันวันที่ใช่และเวลาที่ใช่ กระเด็นออกมา Reconsider Oh my god นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ อยากออกมา Precious Resolution Peaceful Resolution ความสงบสุขของจิตวิญญาณ คือคุณทั้งคู่เป็นคู่ทวินเฟลม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอกัน แต่ อีกไม่นานนี้ ผู้อ่านมองว่าไม่นาน เดือนแปด เดือน ตอนนี้เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบได้ เดี๋ยวนะคะ แล้วมาอยู่ด้วยกันอ่ะ ก็จะเป็นคู่สร้างคู่สมมาจะมีความสุขมาก ได้แต่งงานแน่นอน มั่งคั่ง ร่ำมีฐานะ แบบการเงิน มีคือเป็นคู่สร้าง มีความสุข เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้ มีการแต่งงานแน่นอนนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุน้อยกว่า ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เงินทองพร้อมค่ะ แล้วเป็นคู่รักที่รักกันมากๆด้วย เป็นส่วนผสมที่ลงตัว เนี่ยค่ะเวท รอค่ะ รอค่ะ แต่อีกไม่นาน แต่ผู้อ่านมองว่าไม่นาน เพราะน่าจะไม่เกิน สาม เดือนนี้ ภายในเดือน แปด เก้า สิบ เนี้ยค่ะ มาแน่ๆ แล้วก็จะเป็นชีวิตที่สงบสุขมากๆด้วย ใต้สำรับเห็นไหมคะ ตื่นรู้แล้ว ตาที่สามก็เปิดแล้วค่ะ ฝ่าย ฝ่ายผู้หญิงอะ รู้แล้วตื่นรู้แล้ว ฝ่ายชายกำลังตามมา เป็นนี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกกับเพื่อนๆที่เข้ามาในแรนดอมนี้ เพราะพลังงานเราตรงกันอะถึงได้มาดึงดูดให้มาเจอกันอะและหลายๆท่านลองทบทวนเหตุการณ์ของคุณนะคะ ความรู้สึกคุณสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ ว่าณขณะนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบตัวเองดู ถามจิตวิญญาณ ถาม Higher Self ในตัวเอง นั่งสมาธิก็ได้ค่ะ อยากรู้อะไรอ่ะ คำตอบจะอยู่ที่ตัวคุณ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่นานเลย เร็วด้วย เพราะมัน มันถึงเวลาที่จะต้อง ต้องเกิดแล้วค่ะ มันเป็นกงวงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นของเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังในแรนดอมนี้ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe like share ขอความเมตตาให้กับช่องเล็กๆอันนี้นะคะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ healing เป็นแสงสว่าง เป็นที่ปรึกษา เพื่อการตื่นรู้ของเพื่อนๆทุกคน ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ประพฤติดี ทำดี คิดดีนะคะ ทุกๆคน สำหรับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ